ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีเลือกตั้ง หกหก นะครับ สงคราม เก้า พรรค The Last War
แก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นค่าแรง
สู้เพื่อคนตัวเล็กและเราไม่ใช่พรรคของนายทุนครับ
ประชาชนครับจะต้องเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดคือผู้นำของตัวเองได้ด้วยตัวเขาเองนะครับ
และพรรครวมไทยสร้างชาติมีส่วนร่วมในการที่จะสร้าง ระบบออนไลน์นะครับ
เคลียร์ใช่ไหมโอเคเคลียร์นะขอบคุณนะขอบคุณนะที่เชียร์พลังประชารัฐนะ
คนยึดอำนาจออกจากทำเนียบรัฐบาลและนี่คือภารกิจร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศ
ไม่มีประเทศไหนหรอกครับหรืออาจจะแทบนับไม่ได้เลยที่ไม่มีกฎหมายหรือสิ่งที่จะคุ้มครองประมุขของประเทศ
คนที่พูดต่างคนที่แสดงความเห็นต่างไม่มีใครสมควรติดคุกในประเทศนี้
แต่ผมเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าทำไมผมต้องใส่เสื้อพรรคประชาธิปัตย์เพราะเชื่อว่าวันไหนที่ประเทศไทยมีวิกฤต ประชาธิปัตย์จะมาแก้ปัญหาอยู่เสมอครับ
รัฐประหารคืออาชญากรรม คนทำรัฐประหารคืออาชญากรค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ภาษีที่เราเสียไปในแต่ละปีเป็นล้านล้านบาทเลยนะคะ ทำไมถึงผันกลับมาเป็นสวัสดิการเพื่อรองรับคุณภาพชีวิตของคนไทยที่เป็นเจ้าของภาษี ให้มีชีวิตที่ควรจะมีและควรจะได้ไม่ได้
เตรียมพบกับการวิเคราะห์เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมืองเสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมากเศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามาอย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online